สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ของทวีคนเดิมสู่ขู่สวนครับ นี่คือภาพบรรยากาศอยู่ทางบ้านแพง ทางสารคามหรือทางบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะพี่น้อง อยู่ที่บึงนะครับอยู่ข้างถนนใหญ่ ถ่ายทำบรรยากาศ พร้อมกับตัวเลขแนวทางของ อ่าเซียนระยองพารวยพี่น้องนะครับฝากพี่น้องติดตามช่องเพิ่นน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ ช่องเพิ่นกับเซียนระยองพารวยพี่น้อง นะครับคุณพ่อเซียนระยองพารวยเพิ่นให้แนวทางมามื้อนี้ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางช่องก็ได้ถือโอกาสถ่ายทำ บรรยากาศ ทางบ้านแพงพร้อมกับตัวเลข ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันของเซียนระยองพารวยหรือว่าคุณพ่อระยองพารวยพี่น้อง นะครับ เอาบรรยากาศ ช่วงประมาณบ่ายโมงพี่น้อง นะครับมื้อนี้กะ อากาศดีดีพี่น้องฝนบ่ตก นะครับแต่ว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่แต่ว่าบ่ฝนบ่ตกพี่น้องพายุเข้าอยู่ทางใดบุ นะครับบ่มีแดดพี่น้องอากาศดีบ่มีแดด นะครับเนาะ สำหรับเซียนระยองพารวยพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้บน นะครับ เป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้องล่างสองหาง นะครับบนกะสองหางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับให้พี่น้องติดตามเบิ้ง ให้พี่น้องติดตามชม คอยให้กำลังแรงใจลูกหลานทวีคนเดิมน้ำในได้อพี่น้อง นะครับพี่น้องก็จะได้ยินเสียงเพื่อนน้ำพี่น้องมือนี้ นะครับ นำตัวเลขแนวทางมาตอนพี่ตอนน้อง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ถ่ายทำบรรยากาศก็อยู่ทางบ้านแพงแหละพี่น้อง ครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน สำหรับตัวเลขแนวทางอาจารย์ใดท่านใดที่ เอฟ ซี ฝันแม่นหรือว่าหมองใดเพิ่นแม่นหมองใดเพิ่นให้เลขดี ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทักมาบอกนำในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากจะให้ แนวทางทางช่องทวีคนเดิมหรือว่า จะแบ่งปันตัวเลข ก็โทรมาได้พี่น้องนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ดนี่คือเบอร์โทรผมเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ดพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องมีตัวดีตัวดี นะครับฝันแม่น จากปล่อยแนวทาง นะครับพี่น้องปล่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อ่ายินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนพี่น้องนะครับ อ่าพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องนะครับเฮาไปฟัง เสียงกับตัวเลขของอาจารย์เซียนระยองกัน นะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องนะครับ ครับอันนี้ก็ เป็นตัวเลข ของเซียนระยองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับที่เพิ่นส่งมาให้ นี่แหละพี่น้องเป็นเลขบนของเพื่อนพี่น้อง นะครับ ที่ของเซียนระยอง ที่เพิ่นส่งมาให้พี่น้องนะครับ เซียนระยองเพิ่นส่งมาให้พี่น้องนี่ครับคือตัวเลขแนวทางของเพิ่น เอาหลักฐาน นะครับหลายต่อหลายอาจารย์บางคนผมก็บ่ได้ไทยบ่ได้ให้มาเห็นพี่น้องนะครับ นี่คือ ตัวเลขแนวทาง นี่คือเลขล่างของเพิ่นพี่น้อง นะครับของเซียนระยองนะครับเพิ่นให้ล่างเป็นล่างให้บนเป็นบนได้พี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องหวังว่าพี่น้องคงจะได้เห็นได้ฟังนำกัน นะครับ
ขอให้คุณโชคดี หวยสัญจร ป๋าเซียนระยอง ไม่ได้พูดเล่น แปด ศูนย์ห้าแปดศูนย์เจ็ด ให้หนัก ไป แปดศูนย์เจ็ด นะครับ ขอให้ น้องๆลูกหลานโชคดีนะครับผม ขอให้คุณโชคดี หวยสัญจร ป๋าเซียนระยอง ไม่ได้พูดเล่น แปด ศูนย์ห้าแปดศูนย์เจ็ด ให้หนัก ไป แปดศูนย์เจ็ด นะครับ ขอให้ น้องๆลูกหลานโชคดีนะครับผม
เอาพี่น้องได้ยินเสียงเพิ่นแล้วเด้อ นะครับของเซียนระยอง นะครับบัดนี้มาเบิ่งตัวเลขเพิ่นเพิ่นพี่น้องนะครับตัวใหญ่ๆให้นำกัน นะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายน นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง เซียนระยองพารวย นะครับฝากติดตามช่องเพิ่นนำในเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีช่องนะครับสำหรับคุณพ่อเซียนระยอง ข้างบนเพิ่นให้แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าพี่น้อง นะครับแปดศูนย์ห้าแล้วก็แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด นะครับแล้วก็ สองตัวตัดเล่นก็ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดพี่น้องมีสองหางเด้อพี่น้องเด้อข้างบน นะครับสำหรับข้างล่างก็สองหางคือห้าเจ็ด เจ็ดห้าพี่น้องกลับน้ำ นะครับเซียนระยองพารวย นะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง กันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกพี่น้องนะครับ เสนอเป็นแนวทางให้กับพี่กับน้อง นะครับทั้งช่องบอสนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใด สนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อมักคอยจัด ขัดก็คอยผ่านพี่น้องหวังว่าพี่น้องคงถูกอกถูกใจ นะครับมักแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลูกให้หลานนำในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่พี่น้องเขามาเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปขอบคุณพี่น้องที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้ลูกให้หลานแน่ๆพอได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ใหม่ๆให้พี่ให้น้องที่เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้อง นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆที่พี่น้องให้ความฮักความเมตตาความสงสาร จาก ช่องนี้นะครับเนาะ เอาพี่น้องหวังว่าคงจะแคปหน้าจอไว้ เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะจอไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้องกันโดนแรงงวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเซียนระยองพารวยพี่น้องข้างบนเป็นแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์เจ็ดนะครับตัดเลนก็คือศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดพี่น้องนะครับสำหรับข้างล่างก็คือห้าเจ็ด เจ็ดห้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มักคอยจัดขัดคอยผ่านพี่น้อง บ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่พี่น้องก็มาติดตาม รับชมรับฟัง นะครับทางช่อง YouTube ทวีคนเดิม นะครับที่ขาดไม่ได้ลืมไม่ได้ก็ขอบพระคุณคุณพ่อเซียนระยอง พารวยนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้ออีพ่อนะครับที่ส่งแนวทางตัวเลข มาให้ทางช่อง ทวีคนเดิมได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ลงให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งได้ชมน้องกันทั่วโลกทั่วประเทศ นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคุณพ่อเซียนระยอง พารวยพี่น้องฝากติดตามช่องเพิ่นนั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับช่องเพิ่นชื่อช่องเซียนระยองพารวยเอาพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลสุขุสุคนล่ะพี่น้องนะครับติดตามช่องเพิ่นไว้นำเลยพี่น้องนะครับฮักกันแพงกัน เอาท้ายคลิปแล้วนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง นะครับความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง นะครับขอให้พี่น้องเฮงปังๆงวดประจำที่หนึ่ง กันยายน ในคลิปเลขของคุณพ่อเซียนระยองพารวย นะครับเพิ่นก็ให้แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์เจ็ด สองตัวก็คือศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ห้าและศูนย์เจ็ด สำหรับข้างล่างนั่นเพิ่นให้ที่เจ็ดห้า และห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องถ่ายคลิปแล้ว ที่ขอจบคลิปอำลาพาจากพี่จากน้อง นะครับจบคลิปนี้แล้วนะครับ เบิ่ง กับตัวเลขแนวทาง ฟันโค้งสุดท้ายความฝันของทวีคนเดิม นะครับว่าฝันจังใด โค้งสุดท้ายนะครับเนาะลงให้พี่น้องต่อเนื่องจาก คลิปพ่อเซียนระยองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่พี่น้องขอมาเบิ่งมาชม ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงป้าลูกหลานสุขุสุขุนขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแค่เด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมคอยพี่น้องร่างกายแข็งแรงประสบแต่ความสุขความสำเร็จ นะครับเงินทองไหลมาเทมาเฮงๆปังๆงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสุขุสุขุนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งอีกรอบหนึ่งพี่น้องสวัสดีครับ